ฉีดยุงครับพี่น้อง บ่เห็นฮอดทางย่าง ไสน้อบัดนี้อย่าอย่าฟ้าวมีรถเด้อ มี พุ่นล่ะครับ ว่ามันไฟไหม้กองเฟียง เบิ่งติล่ะครับพี่น้องเอ้ย ฉีดคักฉีดแหน่แท้เหลียวเห็นฮอดทาง เอ้า เนี่ย ว่ามันสนามรบ อย่าฟ้าวมีรถมาเด้อบัดนี้อุ้ยมันมีมีเร็วตัวเนี่ย ฉีดคักฉีดแหน่แท้ ตาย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 
กดอิหยัง
เกือบแล้วครับเกือบแล้ว สิฆ่าฮอดคนบ่ตัวนี้ฉีดยุงนี่ ปาดโธ่ รอดแล้วครับรอดแล้ว